วันนี้เราจะพาไปรู้จัก NotebookLM จาก Google กันค่ะ ใครอยากเปลี่ยนไฟล์ PDF Document เว็บไซต์ หรือคลิป YouTube ให้กลายเป็นสรุป หรือ Mind Map ที่เข้าใจง่ายๆ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเข้าไปที่ NotebookLM แล้วกด Create New Notebook แล้วไปที่ Setting เพื่อตั้งค่าภาษาที่คุณต้องการให้ NotebookLM แสดงผล จากนั้นไปที่ Source แล้วกด Add เพื่ออัปโหลดแหล่งข้อมูลของคุณ ไม่ว่าจะเป็น PDF ลิงก์เว็บไซต์ ลิงก์ YouTube หรือแม้แต่ข้อความที่คัดลอกมา เมื่อเพิ่มซอสเสร็จแล้วไปที่ Customize แล้วพิมพ์สิ่งที่ต้องการ เช่น สรุปบทความนี้ให้เข้าใจง่าย และระบุเป้าหมายของการใช้งาน แล้วกด Generate จากนั้นกดแบบข้อมูลที่ต้องการ เช่น Mind Map เพื่อดูภาพเชื่อมโยงของหัวข้อและแนวคิดทั้งหมด เป็นวิธีเรียนรู้แบบภาพที่ work มากๆค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็น Briefing Doc ก็ทำได้ค่ะ ตอนนี้คุณก็สรุปเนื้อหาจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลได้ง่าย ๆ และใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ที่เราจะเจาะลึกฟีเจอร์ขั้นต่อไปของ NotebookLM กันนะคะ